เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับได้ฟังเรื่องของโทษของการพูดธรรมะโดยที่ไม่ได้มีความเข้าใจธรรมะนั่นก็คือการบ่นเพ้อธรรมะนั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็นว่าไม่กล้าพูดธรรมะอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้จะเป็นการถูกต้องหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดการบ่นเพ้อธรรมะนะครับมีความลึกซึ้งอย่างไรเป็นสภาพธรรมะอย่างไรบ้างนะครับน่าสนใจมากอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคำศัพท์ธรรมะช่วงนี้นะครับนำเสนอคำว่าภวังคจิตครับ ภวังคจิตหมายถึงจิตที่ทำกิจดำรงรักษาภาวะความเป็นบุคคลนั้นไว้ ตราบเท่าที่ยังไม่ได้สิ้นชีวิตนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมเนื้อหากันเลยครับ
ความเข้าใจพระธรรมก็มีหลายขั้นครับท่านอาจารย์ตั้งแต่เข้าใจ ความจริงที่เป็นสัจจญาณซึ่งเริ่มต้นก็คือฟังแล้วเข้าใจเมื่อมีการฟังแล้วเข้าใจก็มีการกล่าวการแสดงการสนทนา ไปตามความเข้าใจนั้นนะครับแต่ว่าก็ยัง ไม่ อย่างเช่นกล่าวถึงความเป็นจริงของผู้ที่ดับกิเลสได้แล้วอย่างพระอรหันต์เนี่ยฮะจิตของท่านเนี่ยไม่เป็นอกุศลไม่เป็นกุศลอีกแล้ว ตามที่ท่านแสดงไว้แต่ผู้กล่าวก็ไม่ได้มีคุณวิเศษที่จะ เป็นถึงขั้นนั้นนะฮะหรือเรื่องฌานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะกล่าวตามธรรมะที่ถูกต้องแต่ว่าก็ไม่ให้ผู้ที่ได้ฌานอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการบ่นเพ้อธรรมะใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะฟังดูเหมือนพูดอะไรอีกไม่ได้ละ
และ
ใช่ไหมคะ จะพูดเรื่องฌานก็กลัวว่าจะเป็นการบ่นเพ้อ จะพูดเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้ทั้งนั้นก็ สงสัยว่าเป็นการบ่นเพ้อธรรมะหรือเปล่า ตามความเป็นจริงนะคะ พูดแล้วเข้าใจ หรือขณะที่กำลังพูดก็เข้าใจสิ่งที่พูด อย่างนั้นไม่ใช่การบ่นเพ้อธรรมะค่ะ แต่เป็นการที่จะทำให้ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ได้ยินเนี่ยละเอียดขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพระธรรม จากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงตรัสรู้ ทั้งหมดเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นผู้ฟังนะคะก็คือว่าฟังแล้วเริ่มเข้าใจ มีปัญญา มีความเห็นที่ถูกต้อง ขณะนั้นไม่ใช่การบ่นเพ้อธรรมะ แต่ถ้าพูดโดยไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะ และคนฟังก็ต้องไม่รู้ไม่เข้าใจแน่ เพราะว่าคนพูดไม่เข้าใจ และคนฟังจะเข้าใจได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็คือการบ่นเพ้อธรรมะ เมื่อไหร่ที่ไม่เข้าใจ
ท่านอาจารย์คะแล้วโดยสภาพธรรม ถ้าพูดด้วยความไม่รู้หรือไม่เข้าใจก็คืออกุศลจิตที่พูดในขณะนั้นเองแต่เป็นผู้ถ้าเป็นผู้ที่พูดด้วยความเข้าใจขณะนั้นก็กุศลจิตที่ประกอบด้วยปัญญาค่ะ
คะก็จะคำถามคล้ายๆอาจารย์นพแต่ว่าจะขอยกตัวอย่างเรื่องวิถีจิต คือเมื่อศึกษาวิถีจิตเนี่ยก็จะ เหมือนกับว่าอย่างทางปัญจทวารเนี่ยก็จะต้องมี14ขณะ7วิถีอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่รายละเอียด แล้วทางมโนทวารซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชีวิตประจำวันที่เป็นขณะนี้ แต่ก็ทราบว่าเป็นปัญญาพระพุทธเจ้าที่ รู้เช่นนั้น ในหมู่พวกเราเนี่ยก็ศึกษาเพียงเพื่อให้ รู้ว่าธรรมะเนี่ยเขาเป็น เหตุปัจจัยหรือว่าเป็นอนัตตาอย่างไร ทีนี้ในวิถีจิตเวลาพูดรายละเอียดว่าเขาเกิดอย่างนี้อย่างนี้เงี้ยก็เหมือนกับก็แยกไม่ออกว่าแล้ว เข้าใจกับบ่นเพ้อเนี่ยยัง จะต่างกันหรือว่าจะทราบได้ยังไงว่าเราบ่นเพ้อหรือว่าเข้าใจยังไงคะ
ถามคุณอนบหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ค่ะเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะเข้าใจจะเพ้อได้ไหม
เข้าใจก็ไม่เพ้อ
ค่ะ
แต่ว่า เหมือนกับว่าสมมติยกตัวอย่างว่าจิตเห็นเนี่ย ก็มีอตีตภวังค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พูดตรงนั้นไปแต่ว่าดูเหมือนว่าก็จะไม่รู้ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ พูดไปเรื่อยๆหรือว่าพูดให้เข้าใจ ว่าขณะนี้มีภวังคจิต ไม่ใช่ไม่มี และภวังคจิตคืออะไร คือทุกคำที่พูดแล้วเนี่ยนะคะต้องเข้าใจค่ะ ไม่ใช่พูดไปพูดไปโดยไม่เข้าใจอย่างนั้นเพ้อแน่ ภวังคจิตคืออะไรหรือแม้แต่จิตคืออะไรทุกอย่างที่ฟังเนี่ยต้องเป็นความเข้าใจในสิ่งที่ได้ฟังเพิ่มขึ้น
ท่านอาจารย์คะก็ถ้าท่านอาจารย์ถามว่าภวังคจิตคืออะไรก็ทราบว่าเป็นจิตที่ทำกิจดำรงภพชาติต้องเป็นคนเนี้ย
เดี๋ยวนี้มีไหม
จนกว่าจะ มีค่ะ
ค่ะดำรงภพชาติเมื่อไหร่
คือเขาเกิดขั้นระหว่างวิถีจิตแล้วก็
ค่ะอันนี้เพ้อหรือเปล่าคะ
คือขณะนี้ก็ใช่ค่ะท่านอาจารย์ยังไม่
ค่ะ ค่ะ
ตราบที่ยัง
ที่ใช้คำว่าภวังคจิตหมายความว่าขณะนั้นไม่เห็น
ไม่สิ้นจากกรรมเป็นบุคคลนี้
ไม่ได้ยิน ไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกแล้วมีจิตไหม
มีค่ะ
ขณะที่ไม่เห็นไม่ได้ยินก็ยังไม่ใช่คนตายเพราะฉะนั้นก็ต้องมีจิตและจิตขณะนั้นนะคะเป็นยังไง ที่ใช้คำว่าดำรงภพชาติก็คือ ไม่เห็นแต่ก็ ดำรงภพชาติคือยังไม่จากโลกนี้ไปยังต้องเกิดขึ้นรักษาความเป็นบุคคลนั้นไว้จนกว่าจะถึงขณะสุดท้ายของชาตินั้น คือจุติจิต เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจทุกคำที่พูดนะคะไม่ใช่จำเรื่อง แล้วก็จำแต่เรื่องแต่ต้องรู้ว่าขณะนี้เองค่ะไม่มีใครรู้ว่าเป็นภวังค์เมื่อไหร่ แต่ให้ทราบว่านะคะเวลาที่เห็นแล้วเนี่ยรูปยังไม่ดับเพราะฉะนั้นจะมีแต่เพียงจิตเห็นขณะเดียวเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมคะจิตที่เกิดสืบต่อก็ต้องรู้รูปที่ยังไม่ดับจนกว่ารูปนั้นดับเมื่อไหร่ จิตก็จะมีรูปนั้นเป็นอารมณ์รู้รูปนั้นไม่ได้เพราะรูปนั้นดับไปแล้ว เมื่อ รูปนั้นดับและจิตที่เกิดก็ไม่มีรูปนั้นเป็นอารมณ์แล้วจะมีอะไรเป็นอารมณ์ ใช่ไหมคะ ในเมื่อยังไม่ตายก็ต้องเป็นภวังคจิตเกิดขึ้นมีอารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิต ซึ่งไม่ได้ปรากฏ ขณะนี้ค่ะระหว่างเห็นกับได้ยินมีช่องว่างไหม ค่ะ
มากค่ะ
ช่องว่างไม่รู้เลยว่าอะไรบ้าง สัมปติชนะจิตสันติรณะจิตโวทัพนะจิตชวนะจิตตทานพนะจิตภวังคจิต นี่คือ พระธรรมที่ทรงแสดงไม่ใช่ไม่ทรงแสดงหรือว่าไม่ใช่ไม่เห็นประโยชน์ค่ะแต่ทรงแสดงเพื่อให้เห็นความละเอียดความลึกซึ้งว่าที่ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นเนี่ยเห็นบ้างได้ยินบ้างก็ให้รู้เสียนะคะว่าก็เป็นธรรมะซึ่งตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปสืบต่อจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจความจริง ความรู้จะละความไม่รู้เมื่อรู้แล้วก็จะค่อยๆคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นไม่ใช่การง่ายเลยนะคะที่จะละความยึดถือว่าเป็นเราได้โดยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ถึงแม้รู้บ้างแล้วก็ยังไม่ง่ายอย่างนั้น ต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงๆว่ากว่าจะสามารถเข้าใจว่าขณะที่กำลังพูดนี้นะคะพูดเรื่องสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ แม้ทางตามีสิ่งที่ปรากฏแต่ว่าจิตอื่นซึ่งเกิดสืบต่อไม่ได้ปรากฏ แต่ก็มีจิตอะไรบ้างซึ่งไม่ใช่จิตประเภทเดียวกันเลยเพื่อให้ค่อยๆมีความเข้าใจที่มั่นคงว่า ไม่มีเรานะคะแต่มีจิตซึ่งเกิดขึ้นทำกิจ แต่ละกิจสืบต่ออยู่ตลอดเวลา เหมือนสิ่งที่เกิดมาทำหน้าที่ จนกว่าจะตายไปจากโลกนี้ไปแต่เกิดมาทำไมคะก็ทำหน้าที่ต่างๆเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวก็คิดนึกเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เท่านั้นเองค่ะ อย่างนี้บ่นเพ้อหรือเปล่าคะ
ถ้าอาจารย์คะอย่างนี้ถ้าอาจารย์ถ้าพูดถึงเรื่องกิจของจิตเนี่ย ก็ทราบว่ามี14กิจและชีวิตประจำวันก็มี12กิจก็สามารถพูดได้มีอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่า มันเหมือนกับปัญญาหรือว่าความไม่รู้กับโลภะที่สะสมมานานเนี่ย ก็ไม่น้อมมาที่จะเป็นว่าขณะนี้เป็นเช่นที่เราศึกษา
นั่นไงคะ นั่นยังไงล่ะคะมาละ ไม่น้อมมาละ ใครน้อม
คือก็ตอบได้ว่าท่านอาจารย์ก็จะบอกโลภะ
อะไรไม่น้อม แล้วจะให้น้อมได้ไหมในเมื่อความรู้เพียงเท่านี้เองค่ะ
ความ ท่านอาจารย์คะคือคำถามเนี่ยที่ต้องใช้คำนี้เพื่อจะถามให้รู้ว่าเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจถูกว่า เป็นบ่นเพ้อธรรมะหรือเรียนให้เข้าใจ อย่างที่ท่านอาจารย์สอนให้พวกเราเข้าใจว่าคือสิ่งที่ศึกษาสิ่งที่มีขนาดนี้เช่นเห็นได้ยิน ตรงเนี้ยเข้าใจขนาดนี้นะ แต่ในตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนพูดตามได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าใจแค่ไหน
อย่าเพียงพูดตามสิคะเลิกเรื่องพูดตามได้ไหมคะเข้าใจสิ่งที่กำลังฟัง แม้พูดตามก็พูดตามด้วยความเข้าใจที่ได้เข้าใจแล้วค่ะจะพูดเรื่องภวังค์ก็เข้าใจภวังค์แล้วอ่ะ ไม่ใช่พูดภวังค์โดยไม่รู้จักภวังค์ เพราะฉะนั้นการฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ จะพูดก็พูดตามด้วยความเข้าใจที่ฟังแล้วเข้าใจ ไม่ใช่พูดตามโดยไม่เข้าใจ
ท่านอาจารย์ครับแม้ในการที่จะฟังเรื่องปรมัตถธรรมในครั้งแรกนะครับ ก็ฟังแล้วก็มีการกล่าวตามบ้าง แต่ว่าความเข้าใจก็ ยังไม่เข้าใจเหมือนกับที่ฟังมาหลายปีครับ